ผมอยู่ที่งาน Gastech 2025 นะครับ งานใหญ่ที่สุดในโลกทางด้านก๊าซธรรมชาติ ซึ่งก็หมายถึงก๊าซธรรมชาติเหลวด้วยนะครับ นอกจากนี้ในงาน มีส่วนประกอบทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับก๊าซธรรมชาติ มีเรื่อง AI กับพลังงาน มีเรื่องเทคโนโลยีเพื่อสภาพภูมิอากาศ และเรื่องของไฮโดรเจน ซึ่งเป็นพลังงานแห่งโลกอนาคต ซึ่งกำลังจะมาแรงนะครับ งาน Gastech ปีนี้จัดขึ้นระหว่าง 9 ถึง 12 กันยายนนะครับ ประเทศไทยโดยกระทรวงพลังงานนะครับ ได้นำ หน่วยงานองค์กร ทางด้านพลังงานที่สำคัญของไทยมาร่วมจัดแสดงที่นี่ด้วยนะครับ อยู่ในไทยพาวิลเลียนนำโดยปตทครับปตทนี่ เป็นบริษัทพลังงานของไทย ซึ่งเป็นผู้นำทางด้านก๊าซธรรมชาติมายาวนานนะครับ พูดถึงถ้าในอาเซียนนี่ปตท เป็นบริษัทแรกที่มี LNG Terminal เป็นของตัวเองและใหญ่ที่สุดในอาเซียนณขณะนี้นะครับ คุณคงกระพันธ์อินทรแจ้ง CEO ปตท ได้ขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ร่วมกับผู้นำบริษัท แก๊สธรรมชาติ บริษัทพลังงาน และบริษัทเทคโนโลยีนะครับ ว่าด้วยเรื่องความมั่นคงของพลังงานในยุคเปลี่ยนผ่านนะครับ น่าสนใจนะครับ ผู้นำจำนวนมากก็เห็นตรงกันว่าก๊าซธรรมชาตินี่เป็นอนาคตในโลกที่กำลังจะก้าวไปสู่ยุคคาร์บอนต่ำซึ่งเป้าหมายก็คือ Net Zero เพราะฉะนั้นในยุคเปลี่ยนผ่านจากพลังงานที่มันสกปรกไปสู่พลังงานสะอาด จะมีพลังงานอะไรที่มาเชื่อมต่อระหว่างนี้ก๊าซธรรมชาติเป็นหนึ่งในคำตอบนั้นนะครับ คุณคงกระพันธ์ได้พูดถึงสถานการณ์ของพลังงานในขณะนี้จะต้องตอบโจทย์ สถานการณ์พลังงาน ที่เรียกว่าไตรเลมม่าคือ 3 มิตินะครับ นั่นก็คือว่า ทั้งต้องมีความมั่นคง และเข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคนและที่สำคัญก็คือไปกันด้วยกับการรักษาสภาพแวดล้อมนะครับ นี่คือสถานการณ์ของพลังงาน ซึ่งถ้าดูแล้ว ก๊าซธรรมชาติ เป็นหนึ่งในคำตอบนั้นนะครับ คุณคงกระพันธ์ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปตท.ก็อยู่ในแนวทางนี้ และอาเซียน จะกลายเป็น กลุ่มที่กำลังเติบโตอย่างสูงยิ่งนะครับ จะเป็นเรียกว่า net importer สำหรับ LNG ในโอกาส 10 ปีข้างหน้านี้นะครับ และในขณะนี้มีตัวเลขจากงานนี้ครับว่าการเติบโตของก๊าซธรรมชาติในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยจะโตขึ้นถึง 180% ภายในปี 2032 นี่แสดงให้เห็นว่าความสำคัญของแก๊สธรรมชาติในขณะนี้นะครับ และนี่เป็นเหตุผลที่ปีหน้านะครับมีข่าวดีสำหรับประเทศไทย ว่าได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพ Gastech 2026 จะจัดขึ้นในช่วงกลางๆเดือนกันยายนเนี่ยครับที่ไบเทค เพราะฉะนั้นโฟกัสความสนใจเรื่องก๊าซธรรมชาติจะไปสู่ประเทศไทยในปีหน้านะครับ ท่านผู้ชมถ้ามาอยู่ในงานแบบนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยน่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าเอาละมันจะเป็นงานเฉพาะสำหรับคนในแวดวงพลังงาน คนในแวดวงที่อยู่ในเรื่องก๊าซธรรมชาติ แต่ว่าทั้งหมดนี้ เราได้เห็นทั้งบริษัทขนาดใหญ่ เอาตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับ บางบริษัทก็มีเทคโนโลยีการขุด การขนส่ง การที่จะเอาแก๊สธรรมชาติไปใช้นะมี LNG Terminal ในขณะเดียวกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่นี่ก็เน้นมาก เพราะว่าการจะก้าวไปสู่โลกอนาคตเนี่ย มันต้องไปสู่พลังงานสะอาดถูกไหมครับ แล้วก็เราจะเห็นบริษัทจำนวนมาก มีเทคโนโลยีต่างๆ เรื่องการดูดซับคาร์บอนก็ดี เรื่องการเอาคาร์บอนออกจากแก๊สธรรมชาติ และจะเอาไปใช้ประโยชน์ในแง่มุมต่างๆนะครับ มีเรื่อง AI เข้ามาช่วย เพราะยุคนี้งานนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ AI สำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็นอกจากนี้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ นี่ผมมาอยู่ 2 วันก็ยังเดินไม่ครบ แต่เท่าที่สแกนดูคร่าวๆ เราได้เห็นว่า มีประโยชน์มีเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยซึ่งแก๊สธรรมชาติมันดีตรงที่อย่างนี้ครับว่ามันมีคาร์บอนเนี่ยน้อยกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิล ประเภทพวกถ่านหิน หรือน้ำมันซึ่งมันกำลังจะค่อยๆ ลดลงไป เพราะฉะนั้นในระยะเปลี่ยนผ่านที่ไปสู่พลังงานที่สะอาด อย่างเช่นนิวเคลียร์หรืออะไรพวกนี้มันต้องเอาแก๊สธรรมชาติเป็นตัวหล่อเลี้ยง ซึ่งจะต้องอยู่อย่างนี้ไปสักพักใหญ่ทีเดียวนะครับ นี่แหละครับทั้งหมดนี้ คืองาน Gastech 2025 ซึ่ง ในขณะนี้ งานก็โอ้คึกคักอย่างยิ่งนะครับ มี แขกเข้ามาร่วมงานประมาณ 50,000 มีบริษัทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้ประมาณ1,000บริษัทนะครับ จาก100กว่าประเทศ เพราะฉะนั้นปีหน้าครับท่านผู้ชมครับ งานนี้จะจัดที่เมืองไทยนะครับ Gastech 2026 เอาวันนี้ผมรายงานจากงาน Gastech 2025 เมืองมิลาน ประเทศอิตาลีครับ